ท่านผู้ชมฮะ ไปดูเรื่องที่น่าสนใจหยิบเอามานำเสนอ ด้วยความสงสัยว่ามันจริงหรือเปล่า อย่างที่ลุงสะอาดอายุ 60 ปีเล่าให้ฟังเอ๊ะ ถ้าคนเรา เจ็บป่วยถึงขนาดอัณฑะบวมใหญ่ขนาดเท่าลูกกับมะพร้าว ลูกมะพร้าวเนี่ย ประเด็นที่หนึ่งลุงอยู่ได้ยังไง
อืม
ประเด็นที่สองเป็นอะไร
ค่ะ
ประเด็นที่สามหมอว่ายังไง ถ้าฟังจากที่นักข่าวส่งมานี่อยากได้ยินเสียง
ค่ะ
บอกไปหาหมอถามหมอว่าจะทำยังไงมันเป็นอะไรหมอได้แต่ยิ้มใช่เหรอ มันยังไง นักข่าวได้รับการเปิดเผยจากลุงสะอาดอายุ60 ปี
เป็นชาวตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อราชบุรีนะคะลุงสะอาดเล่านักข่าวให้เราฟังของเราให้ฟังว่า4
น้องไบรท์
ปีที่แล้วลุงประสบอุบัติเหตุถูกรถกระบะชนกับรถพ่วงข้างที่ลุงเนี่ยขี่อยู่ลุงก็ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายขาหักแล้วก็หัวแตกร่างกายกระทบกระเทือนนอนอยู่โรงพยาบาล3 เดือน
3 เดือนเลย
แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านซึ่งก็เป็นบ้านเก่าๆสภาพทรุดโทรมอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วปรากฏว่าเดินเหินไม่ได้แล้วที่สำคัญ
ค่ะ
อัณฑะมันโตขึ้น
อยู่ดีๆเนี่ยคุณลุงบอกว่ามันมีความผิดปกติลูกอัณฑะเริ่มโตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งขนาดเนี่ยมันเท่าๆกับลูกมะพร้าวค่ะ
เข้าห้องน้ำยังไง
ต้องใช้มือเนี่ยคอยยกอัณฑะตลอดเวลาไม่งั้นนะมันจะห้อยลงไปในโถส้วม
นี่ไม่ต้องพูดถึงการถ่ายหนักนะ
ลำบากมากค่ะการขับถ่ายรู้สึกเจ็บปวดทรมานคือเวลาเบ่งแกก็คงเจ็บอะนะคะ
ลุงสะอาดแกระบุว่าเคยไปรักษาตัวโรงพยาบาลให้แพทย์วินิจฉัยหลายครั้ง แต่ไม่ได้รับการรักษา ถามว่าลักษณะไอ้ที่ลูกอัณฑะ เสื้อปกติ ถ้าลูกมะนาวก็ต้องตกใจแล้ว
ค่ะ
มันควรจะเท่าองุ่นเท่านั้นน่ะ
อันนี้ลูกมา
มันกลายเป็นลูกมะพร้าวเนี่ย
ค่ะ
สภาพมันเป็นยังไงลุงว่ายังไง
ลุงใช้คำว่ามันเหมือนกับไข่บวมน้ำไข่บวมน้ำรู้สึกทรมานมากค่ะความเป็นอยู่ลำบาก
แล้วมันค่อยๆบวมขึ้นเหรอ
ใช่คือมันเริ่มมันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนกระทั่งล่าสุดคือเท่าลูกมะพร้าวอยู่แบบทรมานค่ะ
แล้วไปหาหมอหมอให้ทำอะไร
อัลตราซาวด์ข้างในมีแต่น้ำ ถามหมอลุงถามหมอลุงบอกหมอได้แต่ยิ้ม
อันนี้เหรอจริงเหรอ
อยากจะให้หมอช่วยผ่าตัดหรือรักษาให้หายหน่อยอย่าให้ลุงต้องทรมานแบบนี้อีกเลย
จะตัดออกหรือจะทำไงก็ได้ใช่ไหม
ตัดออกไปเลยก็ได้เพราะทุกครั้งที่ไปหาหมอคุณหมอไม่ได้แนะนำอะไรเลย
นั่นแล้วอยากจะให้รักษาทำอย่างไร ลุงสะอาดบอกขอให้มันเล็กกว่านี้เถอะ
ทำยังไงก็ได้ให้มันเหลือลูกเล็กกว่านี้
ไปโรงพยาบาลก็ลำบากค่าเดินทางต้องใช้600
ต้องจ้างรถไปอะค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยอยู่ได้ด้วยเงินสวัสดิการแห่งรัฐทั้งสิ้น
เบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ600บัตรคนจนอีก300บัตรผู้พิการอีก800รวมเงินที่ได้กินได้ใช้เนี่ยประมาณ 1,700 บาทต่อเดือน
บัตรสูงอายุ600บัตรคนจน300ผู้พิการอีก 800นี่แล้วก็บอกต่อไป ความจริงเอ่ยโรงพยาบาลมาด้วยแต่ผมจะต้องให้ทีมงานไปตรวจสอบซะก่อน โรงพยาบาล2แห่งแห่งหนึ่งไปแล้วก็เคยไปอีกโรงพยาบาลโรงพยาบาลใหญ่กว่าระดับจังหวัดด้วยท่านผู้ชม
อืม
ยืนยันใช่ไหมไม่ได้รับการรักษา ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาไปรักษาหน่อยเถอะมันทรมานเหลือเกินเนี่ย
รถชนแล้วก็ไปนอนรักษาที่โรงพยาบาล2 เดือน4 ปีกว่าแล้วไอ้นี่ก็นั่นเราเริ่มบวมนั้นมาเรื่อยก็อยู่ยังทรมานเนี่ยก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กอยู่ทำอะไรไม่ไหว
อันท่าบวม เออ
นั่งนอนก็เดินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กว่าก็เดินมากขัด
ไปหาหมอหรือยังไง
เคยไปไล่หนแล้วหมอไม่มีคำตอบให้ไปซาวก็มีแต่น้ำแล้วก็ไม่มีอะไรหยีแมงแห้งถ้าหมอมีรักษาไงมั้งหมอก็ไม่สายหน้าหยีแมงแห้งแค่นั้นละ3-4 หมอแล้วอยากจะพาหรือว่า ตัดออกยังไงก็ได้ให้มันอย่าให้มันทรมานแบบนี้เอาไงก็ได้นี่ให้เป็นมันเป็นตอนไปเลยก็ได้ ตัดมันเหมือนตอนมันมู่เลยก็ได้นี่
งานได้
มันขัดทำงานไม่ได้เดินมันขัดอะขัดจุกท้องอะไข่บวมน้ำเนี่ยซึ่งว่ามันลำบากทรมานจะเดินเฮินไม่ได้ก็ลำบากขาก็หักข้างนึงยิ่งทรมานไปอีก
ครับ
งานการก็ทำไม่ได้
อืม
ทรมานนั่งถ้านั่งห้องหนักไอ้ที่ชักโครกนะก็ต้องเอามือยกข้างยกแบบเนี้ย
อืม
ไม่งั้นมันลงไปข้างล่างไอ้ติดไอ้โน่นติดไอ้ที่ชักโครกก็โถส้วมมันนะ
ครับ
อยากรักษาหรือว่าพายังไงก็ได้ให้มันดีขึ้นให้มันหายไม่หายก็สัก 50% ก็ยิ่งดีให้มันเลื่อนลุกเล็กกว่านี้จะได้ไม่ทรมานมาก
นั่นท่านผู้ชม
อืม
อ๋อหมอใช้ ลงใช้คำว่าหมอยิ้มแห้งๆคือยิ้มกับยิ้มแห้งๆนั้นมันต่างกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ้มแห้งๆอาจจะโอ้ไม่รู้จะทำยังไง แต่หมอก็น่าจะบอกคุณลุงสะอาดนะนี่ มันเป็นทุกข์จริงๆ ผมเป็นผู้ชายที่ผมรู้โอ้โห
ค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสุรศักดิ์ศรีรุ่งเรืองบอก ลงมาซ่อมรถที่ร้านครูให้ฟังเคยไปหาหมออนามัยแนะนำให้ไปโรงพยาบาลและแนะนำว่ารักษาตามขั้นตอนหมายถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บอก
ค่ะ
ยังไงคนไทยควรจะมีสิทธิ์ใช่ไหม
เป็นคนไทย
ไหนได้สิทธิ์ต้อง3อย่างแล้วเนี่ย
ใช่เป็น
สิทธิ์รักษาพยาบาลมันต้องมี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บอกอย่างนั้นนะคะว่ายังไงเป็นคนไทยก็ต้องได้สิทธิ์รักษาลุงก็เลยไปตามขั้นตอนแต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บอกหมอก็ให้คำตอบลุงไม่ได้แล้วลุงก็ยังมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกไปหาหมอหลายครั้งแล้วหมอก็ไม่มีคำตอบให้
นี่ ผมเนี่ยอยากรู้เป็นความรู้ทางการแพทย์ด้วย
ค่ะ
มันไม่รู้เนี่ยจู่ๆอาจจะขึ้นมาตอนไหนมันต้องรู้ว่ามันคืออะไรจะได้ป้องกันเนี่ย